ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทงลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก
อ้าว
มาลำลำวงลำวงวันลอยกระทง
มีสายก้นด้วยลำวงลอยกระทง
จะส่งให้เราสุขใจ บุญจะส่งให้เราสุขใจ
อ่า
เขาก็จีบมือเป็นนะ น้องจีนจีบมือไงคะ
อ้าวท่าโอ้ท่าจบอ่ะเนี่ย โถแล้วก็ไม่บอกนึกว่าปีนไม่ขึ้นนึกว่าปีนไม่ขึ้นท่าจบนี่เองก็โถ
จีบมือทำไงคะจีบมือ
เอาใหม่อีกรอบ
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญเราแก่ ลำวง
โคโยตี้แบบนี้
ลำวงวันลอยกระทง
วันลอยวันลอยกระทง
ว้ายคนน้อง
ลอยลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญเราแก่ลำวง
อ่า
ลำวงวันลอยกระทง ลำวง
วันลอยกระทง
บุญส่งให้เราสุขใจ บุญจะส่งให้เรา
หันมาหน้าสิหันหน้ามาสิ
ท่าจบ